สำหรับทุกท่านที่เข้าชมช่องของเราเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกด subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่อง MathAndRun และคุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาและข้อสอบของคณิตศาสตร์ ที่ช่องของเราลงวิดีโอทุกวันนะครับ
น้องๆมาดูข้อที่2นะครับเขียนแผนภูมิแท่งจากข้อมูลที่กำหนดนะครับ จำนวนเงินที่เด็กหญิงชูใจออมตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็จะมีตารางข้อมูลมาให้นะครับก็จะมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ จำนวนเงินนะครับวันจันทร์10 บาทวันอังคาร14 บาทวันพุธ15 บาทครับวันพฤหัสนะครับ9 บาทแล้วก็วันศุกร์13 บาทครับ เดี๋ยวเราจะมาเขียนเป็นแผนภูมินะครับแท่งนะ คุณทำเป็นแนวตั้งก่อนนะครับตรงนี้นะตรงนี้บอกถึงจำนวนนะครับจำนวนเงินครับ แล้วก็หน่วยเป็นบาทนะครับ แนวนอนครับ ครูย่อนิดนึงครับ แนวนอนก็จะเป็นวันนะครับ ก็จะมีวันจันทร์ครับตรงนี้นะ จันทร์ครับ อังคารครับ แล้วก็พุธครับ วันพฤหัสนะครับ แล้วก็ศุกร์ครับ ตรงนี้เป็นวันครับ วันจันทร์เนี่ยนะครับ10นะครับดูคู่แบ่งช่องนะครับ คู่แบ่งช่องละ2นะครับตรงนี้นะ2ครับ4นะ6ครับ8ครับ10นะ12ครับ14ครับ16นะครับแล้วก็18นะครับ20นะโอเคนะครับตรงนี้นะวันจันทร์นะครับ10 บาทนะครับก็ลากมาถึงตรงนี้ครับ ครูสร้างเป็นสี่เหลี่ยมเลย วันจันทร์นะครับโอเคนะ10 บาทครับตรงนี้ ถัดไปครับวันอังคารนะครับ14นะครับวันอังคารนะครับ สีชมพูนะครับ ถัดไปนะครับ วันพุธนะครับ วันพุธ15นะครับ วันพุธนะครับสีเขียวนะ15นะครับก็คืออยู่ระหว่างครึ่งหนึ่งของ14กับ16นั่นเองครับ ถัดไปนะครับวันพฤหัสนะครับ9นะ เดี๋ยวครูวาดก่อนนะครับ อยู่ระหว่างครึ่งหนึ่งของ8กับของ10ครับ สีส้มนะครับ ถัดไปนะครับวันศุกร์นะวันศุกร์ก็คือ13นะครับครึ่งหนึ่งระหว่าง12กับ14ครับ สีฟ้านะครับโอเคนะครับ นี่คือข้อมูลนะครับที่เราเขียนเป็นแผนภูมิแท่งนะครับของข้อที่2นะครับน้องๆโอเคนะครับน่าจะพอเข้าใจนะครับตรงนี้นะ